อรุณสวัสดิ์ค่ะโอ้ ทะเลหมอกบ้านหัวนา มื้อนี้ น้ำหมอกแห้งคักเลย
มันบักกัน
คะน้าเขียว ผักกินใบ อ้ายเอื้อยให้ให้อันนี้มานี่ถ้าเบิ่ง ปลูกสิคือเพิ่นบ่
เอาบ่ได้เอาเก็บมาโรยเนาะ
อืม เดี๋ยวค่อยโรยก็ได้
เก็บไว้ปรับสภาพดิน เก็บนั้นมันเก็บปุ๋ย ปุ๋ยขี้เป็ดแม่นบ่
แม่น
พอบ่
ใกล้โพด
ไกลหรือใกล้
เถิบมาอีก แม่น อืมบ่ต้อง ไปใกล้แห้งดอกพื้นที่น้อย
แบ่งไป
เอาแกบมาผสม ปลูกอยู่นี่เด้อสิไปทอดไข่ให้ห่อข้าว
จ้า
<laughs> ห่อก็ทอดไข่นี่ ปั้นเด็กน้อยนักเรียน
เอาปนกบใส่ไปนำ
<laughs> ป่นกบ
ปนยังเมื่อวาน
ป่นกบป่นเขียดนั่นว่า
เอ้ย
บ่มีสิทธิ์เรียกร้องบ่ให้ อยากกิน
มองไม่กินจิโน่ จ้า
ย่านมันบูด
บอบได้เรียกไล่
<laughs> ย่านมันบูด คันแม่นห่อปนไป
โอ้โหอากาศมันบ่ร้อนอืม
อากาศมันเย็นเนาะแม่น บ่นี่ดอก ดูสิ แนม
ไหน
หลังกล้องคืออะไร <laughs>
เฮ้ย
แนมแนม
จะงามก็ตอนนี้แหละ
แนม
จะงามก็ตอนนี้แหละ
<laughs>
เอาออกอันนี้บ่หนิบ่ดีบ่
บ่
ตรงนี้บ่ค่อยหนาดอกดินแข็ง
ก็ซ้ำก็อันนี้
มันบ่ขยายดอก โรยไปแล้วก็ซับใส่มันกัน
อ่า ใส่แกบ ผักสวนครัวรั้วกินได้ น้ำหมอก อืมแซมปลูกแซมมันนี่ ขึ้นฉ่ายกำลังกำลังสิขึ้น กันได้ใหญ่นี่ใหญ่พลึบพลึบพลึบเลยเด้ ผักชีจีนผักแพรว นี่เด้ของโปรดตัวเองเนี่ย
ไหน
มะระขี้นกเนี่ยกำลังออกดอกออกลูกออกผล นี่เขาว่าแม่ง หน่วยอันนี้หน่วยอ่อนหน่วยหยอดอ่อนหยอดอีหยังนี่ไอ้นี่ เอาไปลวกแก้วเอาไปผัดน้ำมันหอยแกงสมได้ผักปังไหม เคยกินบ่
ไหน
ดอกผักปังหน่วยผักปังไหม
หรือว่าตำลึงอะนะ
ผักปังนี่แหละ ผักปัง
ไม่รู้จักอ่ะ
แมน
อ๋อที่ไปลวกแล้วน้ำมันออกไหมสีมันออกมันบ่
มันเมือก
เออ
นี่ลงไปแล้วบะเขือเทศนี่ นี่แหละอยู่ไกลๆเฮือนปลูกไกลๆเฮือนเนี่ยเก็บกินง่าย เก็บใส่ปากง่ายถ้าเบิ่งสิสิดกซ้ำของเอื่อยบ่บะเขือเทศนี่ ซ้ำของเอื่อยของอ้ายบ่ <coughs> ซ้ำนี่แหละเก็บตกก่อนไปเฮ็ดงานให้เฮ็ดนานใส่กวาดเฮือนถูเฮือน <laughs> บ่ดอก
บ่ดอกบ่ได้เว้าเล่นเว้าอีหลี
อือต่างคนก็ ต่างหน้าที่ บ่ได้อันนี้ได้ล่ะ บ่ได้ใส่ก็มีแต่เฮ็ดเอง อือ หึผู้ใดล่ะ อ๋อเสียงตาผมเรามาจากกรุงเทพ ตอนนี้ก็คนเริ่มทยอยกลับ มาจาก ทำงานจากต่างจังหวัด เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อค่ะถึงที่หมายโดยปลอดภัยเจ็ดวันอันตรายเริ่มเข้ามาแล้ว สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ อืมก้อนหินคือก้อนหยัง
คล้ายๆกับไอ้หลอดยา
อ๋อ <coughs> สิมีอยู่ดอกเพราะว่าอยู่บางนี้เป็นเฮือน แบบไอ้สิมีหลอดหญ้าอิหยังสวน สวนทวารอืมนี่ต้นโอเค
ลึกไปหรือเปล่าไม่ลึกกันเนาะ
อืมเอาเอาอันนี้ห้อยอีก พี่จิ๋มแล้วว่าขัดปลูกผักอะถ้าดินหลวมๆย่งย่งย่งดินหลวมๆผักสิงาม ปุ๋ยฝุ่นเออขี้ฝุ่นถึง แล้วกะขันดินหลวมๆแล้วก็รดน้ำได้จั่งซี้ผักสิงามแล้วว่ะ
เขาว่าต้องถ้าจะเป็นผักไอ้ที่ว่ามันนี่เนาะที่มันยืนขึ้นอย่างนี้ต้องให้ขุดลึกๆทำให้มัน
อืม
กวนให้มันไอ้นี่
ก็อย่างเช่นมะเขือเทศนั่นนะต้นมันต้องลึกๆเธอแน่ต้นลอยๆอ่าตาโดยกินข้าวพอกายไปเฮ็ดงานล่ะกินข้าวเป็นหมู่ข่อยเนี่ยพาวๆกับข้าวกินข้าวก่อนไปเฮ็ดงานคือกันป่นกบเหลือแม่งเห็นพอกายไปเฮ็ดงานอืมผักอ้ายเฉิดเอื้อยจิ๋มย่างไส้น้ำจิ้ม
เอาพริกแห้งยุ้มใส่
พริกอ่อนอยู่ใสพริกอ่อนพริกอันนี้แพงคือสิตายยี่สิบบาทสิบหน่วย
หมูมีพริกอ่อนก็เอาพริกแห้งเอาพริกแห้งนั่น
พริกแห้งจะเสียมาขบ
ครับ
จะเสียพริกแห้งมาขบ
เออครบใส่ผสมหมูในถุงย่างในหม้อน่ะในหม้อเขาน่ะยิ้มใหม่แน่
กินได้สิบคำแล้วบ่ทันมาหอดอยู่
อืมมาเพื่อสิหัว
ได้แต่พายแต่เอกสารกำกับยา
หัวยาสมอ
ใหญ่กว่าห่อข้าวพู้นแหล้ว
อืมหัวเขาว่าใหญ่ทอ
เออห่อเงินคนเฒ่าสมัยโบราณหลายอย่างต่อหลายอย่างอยู่นำกันเบิดเทิงเงินเทิงทอง
ขอยาเลยตัวยาเลย
อืมอีหลีว่ะมาแล้วเรียบร้อยแล้วเอาป่นไปเวฟให้ล่ะอืม
เดี๋ยวเอาพริกแห้งมาให้ฮะเดี๋ยวเอาพริกแห้งมาให้บ่พริกแห้งไม่ได้มาให้บ่
ป่นแบ่งให้เราเมื่อคืน บ่บ่ยากดอกให้แต่เจ้าได้ตักข้าวก่อนนั่น
โอ้สาขนาดอยู่นะ
ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องขออนุญาตกินข้าวก่อนก็ตะโดยเดี๋ยวมื้อนี้สิได้ลงทงลงทาบ่ถ้าเบิ่งถ้ารอลุ้นค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ